ค้นหาตนเองอย่างมั่นใจ ทำให้ค้นพบว่าก้าวต่อไปจะเป็นเช่นไรในอนาคต เครือโรงเรียนมารีวิทย์ โรงเรียนที่จะพาคุณก้าวสู่การเป็นพลเมืองโลก ทางโรงเรียนมารีวิทย์ของเราได้จัดการเรียนการสอน โดยยึดตามหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการ บูรณาการกับหลักสูตร Global English Study GES เครือโรงเรียนมารีวิทย์เน้นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ โดยนำหลัก Content and Language Integrated Learning ในวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ซึ่งมีทั้งครูไทยและครูต่างชาติ ร่วมกันจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ บรรยากาศในห้องเรียนในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ จะมีทั้งครูไทยและครูต่างชาติ ดูแลนักเรียนในคาบเรียน การจัดการเรียนการสอนจะเน้นกิจกรรม Active Learning ซึ่งจะเน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ และแสดงความคิดเห็น แก้ปัญหาร่วมกัน ในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ การเรียนการสอนจะเน้นการทดลอง โดยให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ในห้องปฏิบัติการ และก่อนทำการทดลอง นักเรียนจะเป็นผู้ระบุปัญหา ตั้งสมมุติฐาน และลงมือทดลองด้วยตนเอง ในส่วนของการเรียนภาษาอังกฤษ โรงเรียนมารีวิทย์จะจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาความสามารถทางภาษา แบบบูรณาการ ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย ทั้งการเรียนในชั้นเรียน และกิจกรรมเสริมหลักสูตร เช่น การท่องศัพท์ภาษาอังกฤษในตอนเช้า การเปิดโอกาสให้นักเรียนได้นำเสนอบทสนทนาผ่านกิจกรรม Morning Talk เป็นการส่งเสริมคุณภาพ ด้านทักษะการใช้ภาษา ทำให้มีพัฒนาการทางด้านภาษาที่ดีขึ้น สามารถนำความรู้ ความสามารถสู่สากลได้ หลักสูตรภาษาจีน ทางโรงเรียนได้มีการจัดการเรียนรู้ภาษาจีนกับครูจีนของฮั่นปั้น ซึ่งเป็นการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนได้ฝึกการคิด การพูด ฝึกความกล้าแสดงออก สามารถสื่อสารภาษาจีนในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้โรงเรียนมารีวิทย์ยังเป็นศูนย์สอบวัดความรู้ภาษาจีน หรือ HSK ด้วย ซึ่งความรู้พื้นฐานในส่วนนี้นักเรียนสามารถนำไปต่อยอดในการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายได้ และโรงเรียนยังมีโครงการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมจีนที่ประเทศจีน รวมไปถึงทุนการศึกษาปริญญาตรีที่ประเทศจีนอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมชมรมที่เป็นการส่งเสริมความถนัดในด้านต่างๆ ตามความสนใจของนักเรียน เช่น ชมรมโรบอท เป็นการฝึกทักษะการเขียนโปรแกรม และนำไปสู่การสร้างชิ้นงาน เช่น หุ่นยนต์เก็บขยะ ชมรมนาฏศิลป์ นักเรียนจะได้ฝึกปฏิบัติจริง ได้ประสบการณ์จริงจากการแสดง การเต้น การร่ายรำ เพื่อให้นักเรียนที่สนใจได้ฝึกซ้อม และสามารถนำไปแสดงร่วมกับชุมชนในเทศกาลต่างๆได้ ในส่วนกิจกรรมอื่นๆ ที่ส่งเสริมผู้เรียนให้รู้จักการอยู่ร่วมกัน การมีน้ำใจนักกีฬา เช่น ฟุตบอลประเพณี ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้อง ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จะเห็นได้ว่าการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ของเครือโรงเรียนมารีวิทย์ นอกจากจะส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะวิชาการ ยังมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ที่ให้นักเรียนได้เข้าร่วม ตลอดทั้งปีการศึกษา มาร่วมผลักดัน ส่งเสริมพัฒนา ให้นักเรียนได้ค้นพบ แนวทางในการศึกษาต่อไปในอนาคต